สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ตัวเอลินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีเมถุนทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิด ขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ ใครที่อยากแก้ปัญหาอยากให้ไพ่นำทางนะคะ ก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้เลยนะ อ่ะมาดูกันค่ะว่าพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมถุนนะคะ ตัวตนของคุณในช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไรคะ การงานเป็นอย่างไร และการเงินเป็นอย่างไรคะ ตัวตนค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ มองว่าณช่วงเวลานี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย กำลัง พยายามที่จะนิ่งเฉยนะคะ กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย อาจจะ ไปเจอคนที่เขามาพูดดีพูดหวานล้อมหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะนะคะ ที่จะต้องแก้ปัญหานะคะ เกี่ยวกับคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะ ที่แบบคุณรู้สึกว่า เขามาดูดีจังเลยอะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะ แล้วก็เป็นตัวตนของคนที่ไม่อยากที่จะ ทุรนทุรายในการแก้ปัญหา ไม่อยากจะดิ้น อยาก อยากที่จะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา อยากจะนิ่ง อยากที่จะให้อภัยนะคะ การงานค่ะ คือไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็โลกิ มองว่าการงาน ช่วงนี้คุณดูแบบ พูดน้อยนะคะ พูดน้อยแล้วก็นิ่งๆนะ วางมาด <laughs> เกี่ยวกับการทำงานนะคะ แต่ถ้าเจอใครที่ต้องพูดคุยเจรจาการเจรจาของคุณก็คือแบบว่า ใครได้คุยกับคุณเขาก็เชื่อ เออ แบบว่าเป็นการ พูดแบบ พูดไปแล้วอะ แล้ว ฝั่งตรงข้ามเชื่อคุณหมดเลยทำตามที่คุณต้องการเลยนะคะ <coughs> ต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะ มีไพ่พระราชินี <laughs> ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อานอส มองว่าการเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ย แฮปปี้ จับจ่ายใช้สอยเงินไปกับเรื่องที่เหมือนคุณซื้อความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ บางคนเสื้อผ้าหน้าผมงานปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน แต่ไม่ได้แบบหมดเงินไปเยอะกับเรื่องพวกนั้นมากมายนะ แต่คือใช้ใช้เงินแบบ เพื่อความสุขไปบ้างนะคะ แล้วก็มีเงินใช้แบบแฮปปี้เลยแหละนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ซึ่งความรักเราแยกกันเป็นสามสถานะนะคะ ก็คือมีคนโสดนะคะ คนโสดอยู่ตรงนี้เลยนะ แต่หากคุณเป็นคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็เลื่อนไปฟังนะคะ มาดูคนโสดกันจ้า คนโสดเป็นอย่างไรนะ ช่วงเวลานี้คะ คนโสดมีคนเข้ามาหรือเปล่า คนโสดมีคนเข้ามาไหมคะ ผมมองว่าช่วงนี้คนโสดเหมือนใครเข้ามาก็ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าเข้าหามากๆเลยอะ The Empress คุณเป็นคนที่ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตคุณ ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะช่วงเวลานี้ แต่เหมือนคุณ ยังไม่อยากเปิดใจรับใครง่ายๆนะคะ ไพ่ The High Priestess ด้วยนะ แล้วก็ ไพ่ อ่า คอนัสค่ะ เหมือนแบบ มีใครเข้ามาคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดรับทุกคน คุณขอเคลียร์ตัวเอง ขอพร้อมก่อน ขอแบบช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธ แต่เพียงแค่ไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนะคะ ต่อไปนะ เราจะไปดูคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ พลังงานภาพรวมตอนนี้เป็นอย่างไรคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้คะ ชาวราศีเมถุน คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และชาวราศีเมถุนจะทำอะไรต่อไป ขอดูพลังงานฝั่ง คู่ของคุณกันบ้างค่ะ คู่ของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ คู่ของคุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคู่ของคุณเป็นยังไงคะ คุณมองว่าคู่ของคุณเป็นอย่างไร และคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป พลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่ดีนะ คือหนึ่งเหรียญค่ะ ต่างฝ่ายต่างพยายามถนอมน้ำใจกันนะคะ พยายามที่จะเกื้อกูลกัน อะไรที่ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆให้อภัยกันได้ ยกโทษให้กันได้ คุณทั้งสองคนทำนะคะ นี่คือพลังงานที่ดี ตัวคุณค่ะ คุณรักแล้วก็จริงใจกับคนคนนี้นะคะ มีเหตุผลกับความรัก นะ ไม่ ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ พยายามแสดงออกว่าตัวเองเป็นแบบนี้ พยายามคิดแบบนี้ แต่ว่าในใจลึกๆของชาวราศีเมถุนคือ The Devil ยอมที่ไหนล่ะนะ พยายามยอม พยายามใช้เหตุผลเข้าสู้ แต่ในใจลึกๆ คุณเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจอยู่ระดับหนึ่งนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ เหมือนหงุดหงิดง่ายอ่ะ เออ มองแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย ตัวตนของเขาคืออัศวินถือดาบค่ะ ช่วงนี้เขาอาจจะ เร่ง เร่งเร้าคุณ หรือว่าเป็นคนใจร้อนกับคุณก่อนเนาะ ถึงทำให้คุณเป็น The Devil นะคะ คุณรู้สึกว่า เออแบบ อะไรนักหนา ไอ้นั่นก็จะเอา ไอ้นี่ก็จะเอา แล้วเปลี่ยนไวมากๆเลยนะคะ ใจร้อนนะ คู่ของชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ถามว่ารักคุณไหม มั่นคงหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเลยจ้า เพราะว่ามีไพ่ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็สีไม้เท้าออกมาด้วย โอ้โห มั่นคงรักกันแบบ จริงจัง จริงใจเหลือเกินนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ แล้วดูคุณมองเขาสิ สิบถ้วย อุ้ยน่ารักกรุบกริบนะคะ วาดความรักในอนาคต วาดภาพฝันไปด้วยกันนะคะ มีเธอมีฉันมีกันและกันตลอดไป <laughs> เขามองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย เป็นคนที่ให้พลังงานบวกแก่เขา ให้พลังงานชีวิตดีๆกับเขานะ ไพ่เดอะซันค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย เขามองคุณดูดีมากเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ สิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะทำต่อไป อ่า และคู่ของคุณจะทำต่อไป สิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะทำต่อไปนะคะ มีอัศวินถือถ้วยนะ แล้วก็ไพ่ พระศิวะกับพระแม่ราวตีนะ มองว่าคู่คุณเนี่ย จะ รักแล้วก็จริงใจกับเขามากๆนะคะ แล้วก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าเขาจะ ทุกข์ใจเสียใจหรือต้องการคุณเมื่อไหร่เนี่ย คุณพร้อมที่จะ เป็น แบ็กอัพให้เขาอย่างดีนะคะ และเขาจะทำอะไรต่อไป เขาจะ มีวิธีการนะคะทำให้คุณกับเขากลับไปรักกันเหมือนในอดีต แต่วิธีการของเขาก็ค่อนข้างที่จะออกมาในรูปแบบ ที่ เหมือนมัดมือชกหรือแบบมีวิธีการพูดที่ถามว่าคุณทำตามเขาไหมทำตาม แต่คุณถ้าคุณจับสังเกตดีๆ คุณจะรู้เลยว่าเขามีวิธีการแบบอารมณ์เหมือนกึ่งบังคับ หรือกึ่งให้โน้มน้าวใจให้คุณรู้สึกไปแบบนั้นนะคะ ว่าเขาต้องเป็นแบบนั้น เขาต้องเป็นแบบนี้ เขาต้องทำแบบนั้นนะคะ แต่คุณทำไหมคุณทำนะคะอ่ะภาพรวมดีก็โอเคดีเนาะ <laughs> ขอไพ่หนึ่งใบค่ะไพ่เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนนะคะ เอ่อ Embrace ค่ะ ไพ่อยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ อย่าคิดลบ ตอนนี้อย่าคิดลบมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ อะไรที่มันผ่านเข้ามาช่างมัน โอบกอดกับประสบการณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณ หรือแม้กระทั่งคนนี้ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ โอบกอดแล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณจะเจอสิ่งดีงาม เพราะคุณทำในสิ่งที่ดีแล้วนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียใจอะไรข้างหน้านะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักทั้งหมดของชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดคุณน้ำผึ้งสวัสดีค่ะ เราไปกันต่อเลยนะสำหรับคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วชาวราศีเมถุนค่ะ ณ ช่วงเวลานี้ พลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรคะ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร และคุณจะทำอะไรต่อไปคะชาวราศีเมถุน ขอดูพลังงานในฝั่งคนรักของคุณกันบ้างค่ะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้คะ คู่ของคุณเขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆ คู่ของคุณเป็นอย่างไร คุณมองคนรักของคุณว่าเป็นยังไงคะ และคนรักของคุณจะทำอะไรต่อไป เอ่อ มองว่าตอนนี้ พลังงานภาพรวมของคุณทั้งคู่อะค่ะ เป็นเก้าดาบ เหมือนมีปัญหาค้างคากันแต่ว่าอาจจะไม่กล้าเคลียร์กันเนาะก็เลยทำให้ เก็บเอาไว้นะคะทำให้นอนไม่หลับกังวลสับสนใจอยู่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นสองดาบค่ะ คุณสับสนมากคุณไม่รู้ว่าควรจะเลือกขวาหรือเลือกซ้ายดีหรือคุณจะเดินหน้าหรือคุณจะถอยหลังนะคะมีความอึดอัดใจมากๆเป็นเหมือนแบบไม่รู้ว่าผลลัพธ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าฉันไปฝั่งนี้นะคะแล้วถ้าฉันเลือกฝั่งตรงข้ามล่ะ คุณได้แต่เหมือนกับ พยายาม มองโลกในแง่ดีพยายามที่จะเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำดีในวันนี้จะส่งผลดีต่อตัวคุณเองในวันข้างหน้าต่อความรักความสัมพันธ์ในวันข้างหน้านะคะคุณมีพลังงานบวกดีมากชาวราศีเมถุนจ๋าเพราะไพ่จิตใต้สำนึกของคุณเป็น The Sun ค่ะ คุณเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจว่ารักครั้งนี้ มันจะทำให้ คุณ ไม่เสียดายถ้าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เขามองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย นอนไม่หลับเครียดกังวลใจ Knight of Swords ค่ะนี่ Knight of Swords เหมือนกันพลังงานภาพรวมแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณเนี่ย เครียดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วคุณกำลังนอนไม่หลับค่ะ เขาจึง พยายาม พูดดีกับคุณนะคะทำดีกับคุณว้าวความคิดของเขาเป็น Seven of Pentacles นะคะหรือว่าเจ็ดเหรียญเหมือนกันคุณกับเขาคิดเหมือนกันเลยตำแหน่งไพ่นะคะในด้านของความคิดเป็นไพ่ใบเดียวกันค่ะคือเจ็ดเหรียญนั่นหมายความว่า คุณพยายามแบบทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นใช่ไหมเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเหมือนกันค่ะ เขาก็พยายามปรับในแต่ละวันเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันดีในอนาคตนั่นเองนะคะจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาดีงามมาก <laughs> ใช้คำว่าดีงามมากเลยนะเขาพยายามที่จะใส่ใจคุณนะถึงแม้ว่าคุณกำลังจะมองว่าคู่ของคุณเขาดูแบบ หมกเม็ดคุณหรือเปล่าเขาดูแบบมีคนอื่นหรือเปล่านะหรือว่าแบบ ทำไมบางครั้งเหมือนเขาเป็นคนไบโพล่าเลยบางครั้งเดี๋ยวดีดีบางครั้งเดี๋ยวไม่ดีนะคะให้คุณรู้ไว้เถอะว่าเขาก็แค่สับสนบ้างแหมคุณยังสับสนมากเลยเขาแค่เล็กน้อยจากคุณนะคะ คุณนี่คือ มีเรื่องที่แบบคิดเยอะเลยนะ อ่ะไป สิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะทำต่อไปค่ะ และสิ่งที่คู่ของคุณจะทำต่อไป คุณ จะพยายามทำอะไรที่โฟกัสตัวเองก่อนนะ อะไรที่ คุณมองว่า ถ้าทำไปแล้ว แล้วคุณไม่ happy ไม่มีความสุขคุณไม่ทำ ถ้าตามใจเขามาก แล้วคุณต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ไอรินมองว่าคุณไม่ทำค่ะ คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวของคุณเอง happy เพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ คุณโฟกัสที่ตัวเองในอนาคตนะ คุณแบบเหมือนไม่อยาก เครียดแล้ว ไม่อยากที่จะต้องแบบนอนไม่หลับแล้วอ่ะ เออ คุณก็เลยจะต้องอ่ะโฟกัสตัวเองก่อนแล้วกัน แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ สามถ้วย กับ เทพสามตา นั่นหมายความว่า คู่ของคุณนะคะ เขาจะพยายาม enjoy มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่เครียดไม่คิดเยอะแล้ว เพราะว่าคิดเยอะไปเดี๋ยว จะยิ่งทำให้ความ รักของคนทั้งคู่มันกร่อยนะคะ ถามว่าพยายามไม่เครียดแต่เครียดไหม เขาก็ยังตึงๆอยู่นะ มีความตึงๆกันอยู่นะคะ เพราะบางครั้งอย่างที่บอกว่าคุณเนี่ยโฟกัสที่ตัวเอง พอโฟกัสตัวเองมากๆ เขาจะเริ่มรู้สึกแบบตึงๆหน่อย แต่ถามว่าความรัก happy ไหมในอนาคตยัง happy กันอยู่ค่ะ ขอไพ่หนึ่งใบช่วยบอกช่วยแนะนำให้กับชาวราศีเมถุนด้วยค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนคะ Surrender ค่ะ ไพ่อยากให้คุณนะคะมองความสวยงามรอบตัวของคุณค่ะ ชื่นชมนะคะสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณนะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอย่าไปโฟกัสแค่ในอดีตหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆข้างทางนะคะให้โฟกัสที่ความสุขที่คุณทั้งคู่จะมีร่วมกันนะคะและนี่คือพลังงานภาพรวมความรักทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์แอดมาได้ที่ครูน้ำผึ้งนะคะ